ตัวอย่างง่ายๆเช่นคนที่เมาเหล้า เมื่อสติปัญญาถูกปิดปิดแล้วเนี่ยภาษาอาหรับเนี่ยเหล้าเนี่ยคอมรคอมรแปลว่าปิด คือสติปัญญาถูกปิดเนี่ยเขาก็แยกแยะไม่ออกความรู้ที่ที่มีเนี่ยมันลืมหมด ก็ไปทำความชั่วต่างๆมากมาย นี่คือผลเสีย ในทางตรงกันข้าม เรามีการขัดเกลาจิตใจแต่ไม่มีความรู้ที่ถูกต้องอันนี้เนี่ยการขัดเกลาจิตใจของเราก็จะหลงผิดและไม่ถูกทางกลายเป็นว่าเราเนี่ยไปทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ด้วยวิธีการที่อัลลอฮ์ไม่ได้สั่ง การอิบาดะห์ของเราก็จะไม่ถูกตอบรับ อันนี้เนี่ยคือสองขั้วของการหลงผิด สองประตูใหญ่ของการหลงผิด ที่อัลลอฮ์เนี่ยสั่งให้เราขอความคุ้มครอง ทุกครั้งที่เราละหมาดอิฮดินัสซิรอฏัลมุสตะกีมได้โปรดนำเราสู่ทางที่เที่ยงตรงทางที่ถูกต้องทางเดียวเท่านั้น ซิรอฏัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิม ทางที่พระองค์ทรง โปรดปรานพวกเขาทางของผู้ที่พระองค์เนี่ยโปรดปรานผู้ที่เดินบนทางเนี่ยได้แก่แก่ใครล่ะในสุเราะห์อันนิสาอัลลอฮ์บอกว่ามินันนบียีนวะซิดดีกีนวะชูฮะดะวะศอลิฮีนคือบรรดานบีบรรดาผู้สัตย์จริงบรรดาผู้พลีชีพในหนทางของอัลลอฮ์และบรรดาคนดีทั้งหลาย กอยริลมักดูบิอะลัยฮิม ไม่ใช่ทางของผู้ที่ถูกกริ้ววะลัดดอลลีนและไม่ใช่ทางของผู้ที่หลงผิดพวกที่ถูกกริ้วเนี่ยตัวอย่างของพวกนี้ที่ดีที่ชัดที่สุดก็คือพวกยิวมีความรู้แต่ไม่ปฏิบัติรู้ทุกอย่างแต่ดื้อดึง นี่นี่คือคนที่มีความรู้แต่หัวใจสกปรก มีความรู้แต่แต่เนียดไม่ดีเนียดไม่บริสุทธิ์ ในกุรอานอัลลอฮ์เปิดเผยว่ายิวนะบอกเองว่าวะกอลูกุลูบุนะกุลฟ พวกเขากล่าวว่าหัวใจของเราถูกถูกปิดแล้ว คือหัวใจของเราเนี่ยกระด้างแล้ว เขาพูดออกมาเองคือเขาเขาประกาศแล้วเขาเขาไม่รับคำตักเตือนทั้งสิ้น อัลลอฮ์ ตอบโต้เขาว่ามันไม่ใช่แค่นั้นบัลละอะนะฮุมุลลอฮุบิกุฟริฮิม ฟะลายุมินูนะอิลลากะลีลา แต่ทว่าอัลลอฮ์ทรงสาปแช่งเขาเนื่องจากเขาเนี่ยปฏิเสธศรัทธา อันนี้คือปัญหาของคนที่ มีความรู้แต่ไม่ขัดเกลาจิตใจแล้วหัวใจของเขาเนี่ย มันมันกระด้างมันแข็งฟะฏอละอะลัยฮิมุลอามาดุฟะกซัตกุลูบุฮุมวะกะซีรุมินฮุมฟาซิกูนระยะเวลาได้เนิ่นนานแก่พวกเขาอัลลอฮ์เตือนเวลาผู้ศรัทธาว่าอย่าเป็นแบบนี้ ระยะเวลาได้เนิ่นนานในสุเราะห์อัลหะดีษระยะเวลาได้เนิ่นนานแก่พวกเขาจนกระทั่งหัวใจของเขาแข็งกระด้างวะกะซีรุมินฮุมฟาซิกูนและส่วนมากของพวกเขาเป็นคนชั่วส่วนมากเป็นคนชั่วมินฮุมุลมุมินูนวะอักซารุฮุมุลฟาซิกูนส่วนหนึ่งของพวกเขาเป็นผู้ศรัทธาแต่ส่วนใหญ่ของพวกเขาเป็นคนชั่ว นี่คือการละเลยการขัดเกลาจิตใจ อิบลิสนี่เป็นตัวอย่างแรกเลยของคนที่มีความรู้รอบรู้มากแต่มีความหยิ่งยโส มีความรู้แต่ความรู้ไม่ยังประโยชน์ อิบลิสทำผิดแทนที่จะขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์แต่กลับขอโอกาสที่จะแก้แค้น ต้องรับโทษในต้องรับโทษในนรกอิบลิสบอกไม่เป็นไรขอโอกาสแก้แค้น แล้วก็แค้นเนี่ย ฝังหุ่นมาจนถึงวันกิยามะห์นี่คือคนที่ไม่ขัดเกลาหัวใจนี่คือผลของความรู้อย่างเดียวแต่ไม่มีความยำเกรงไม่มีไม่ไม่มีความนอบน้อมถ่อมตนไม่ยอมจำนน อีกตัวอย่างหนึ่ง คือคริสต์ ที่เนียดดี เนียดดีแต่วิธีการผิดเพราะขาดความรู้ที่ถูกต้องไอ้สุเราะห์อัลฮะดีษอัลลอฮ์บอกว่าวะเราะฮบานียะตันิบตะดะอูฮามา กะตับนาอะลัยฮิมอิลลับติฆาอะมารฎาติลลาห์และพวกเขาได้อุตริ อุตริการเป็นนักบวช ที่สันโดษ อย่างเลยเถิดขึ้นมา โดยที่เราไม่ได้ไม่ได้บัญชาไม่ได้กำหนดแก่พวกเขาเลย โดยที่พวกเขาเนี่ยไม่ได้มีเนียดอื่นใดนอกจากแสวงหาความโปรดปรานของอัลลอฮ์แต่อัลลอฮ์ก็บอกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นอุตริ ขาดความรู้ รู้ แต่ดื้อและและไม่ไม่ปฏิบัติ ไม่มีอีมานไม่มีความยำเกรงไม่มีตักวา กับอีกกลุ่มหนึ่ง สร้างความตักวาโดยไม่มีโดยปราศจากความรู้ที่ถูกต้องอันนี้ก็เป็นสองสองขั้วสองทางแห่งการหลงผิด ผู้ศรัทธาจะต้องอยู่ตรงกลางตรงอันนี้แหละสิ่งที่เราจะต้องต้องให้ความสำคัญ อีก หลักฐานหนึ่งที่เราจะได้เห็นว่าอัลลอฮ์นั้นย้ำเราเรื่องการขัดเกลาจิตใจนัฟซูของเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหนคือในซูเราะห์สั้นๆที่เรามักจะอ่านหรือหรือเราจำกันได้และได้ยินอิหม่ามอ่านกันบ่อยซูเราะตุชชัมซี วัชชัมซีวะดุฮาฮาเนี่ย ซูเราะห์นี้เนี่ย ถ้าเราศึกษาเราจะพบว่า ในกุรอานนั้นมีหลายครั้งที่อัลลอฮ์เนี่ยสาบานเพื่อยืนยันความจริงบางอย่าง ทั้งทั้งที่อัลลอฮ์เป็นผู้ทรงสัจจะ พระดำรัสของอัลลอฮ์เป็นสัจธรรมอยู่แล้ว แต่บางครั้งอัลลอฮ์ก็ต้อง ยืนยันด้วยความด้วยการสาบาน เพื่อที่จะเน้นว่าตรงนี้เนี่ยสำคัญเป็นความจริงที่สำคัญ ที่ละเลยไม่ได้แล้วถ้าเราศึกษามันจะเป็นวัดดุฮาวัลไลลิอิซาซะจาวัลอัศรอินนัลอินซาน กัลลาวัลกอมรวัลไลลิอิซอัดบัรวัลฟัจรวะลายาทั้งหมดแล้วเนี่ยปรากฏว่าการสาบานที่เยอะที่สุดและยาวที่สุดในอัลกุรอานเพื่อยืนยันความจริงข้อเดียวนั้นเนี่ยอยู่ในซูเราะห์อัชชัมส์ อัลลอฮ์สาบาน กี่ครั้งมานับ วัชชัมซิวะดุฮาฮาวัลกอมริอิซาตะลาฮาวันนะฮาริอิซาจัลลาฮาวัลไลลิอิซายักชาฮาวัสสมาอิวะมาบะนาฮาวัลอัรฎิวะมาตะฮาฮาวะนัฟซินวะมาซาวาฮาสาบานสิบเอ็ดครั้ง อุลามะบอกนี่คือการสาบานที่ยาวที่สุดในกุรอาน เพื่อยืนยันความจริงข้อหนึ่งที่จะตามมาหลังจากอายะห์นี้ฟะอัลฮะมะฮาฟุจูรฮาวะตักวาฮะกอดอัฟละฮะมันซักกาฮะวะกอดคอบะมันดัสซาฮะขอสาบานด้วยดวงอาทิตย์ และด้วยแสงจ้าของมันในยามสาย สองนะ วัลกอมริอิซาตะลาฮะขอสาบานด้วยดวงจันทร์เมื่อมันโคจรตามดวงอาทิตย์มา วันนะฮาริอิซาจัลลาฮะขอสาบานด้วยกลางวันเมื่อมันเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกนี้ วัลไลลิอิซายักชาฮะขอสาบานต่อยามกลางคืนเมื่อมันปกคลุมทุกอย่างให้มืดมิด วัสซามาอิวะมาบะนาฮะขอสาบานต่อท้องฟ้าและขอสาบานต่อผู้ที่สร้างมัน สาบานด้วยพระองค์เอง อันนี้เนี่ย อุลามะจะบอกเลยว่าแสดงว่ามันเป็นความจริงที่ยิ่งใหญ่มากอัลลอฮ์สาบานด้วยพระองค์เองเหมือนกับในซูเราะห์อันนิสาฟะลาวะร็อบบิกะลายุมินูนฮัตตายุฮักกิมูกะขอสาบานต่อพระเจ้าของเจ้าเขาจะไม่ศรัทธาจนเขาจะยอมให้เจ้าตัดสิน อันนี้เรื่องเรื่องเรื่องสำคัญขอสาบานต่อท้องฟ้าหกแล้วนะและผู้ที่สร้างมันขอสาบานต่อแผ่นดินและผู้ที่แผ่มันออกไปขอสาบานต่อจิตใจคือนัฟซูและผู้ที่สร้างมัน สิบเอ็ดสาบานสิบเอ็ดครั้งสาบานด้วยสิบเอ็ดสิ่งฟะอัลฮะมะฮาฟุจูรฮาวะตักวาอัลลอฮ์สร้างนัฟซูขึ้นมาแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ก็ดลใจให้จิตใจของมนุษย์เนี่ยหรือชีวิตของมนุษย์เนี่ยได้รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว สาบานสิบเอ็ดอย่างเพื่อที่จะยืนยันว่ากอดอัฟละฮะมันซักกาฮะใครก็ตามที่ขัดเกลาจิตใจของเขาเนี่ยย่อมประสบความสำเร็จวะกอดคอบะมันดัสซาฮะใครก็ตามที่เอาจิตใจไปหมกมุ่นอยู่กับความชั่วเขาจะล้มเหลวและต้องเสียใจในที่สุด สาบานยาวที่สุดในกุรอานสาบานสิบเอ็ดครั้งสาบานด้วยสัญญาณที่ยิ่งใหญ่ ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์กลางวันกลางคืนท้องฟ้าแผ่นดินสาบานด้วยนัฟซูเองและสาบานด้วยตัวพระองค์เองเพื่อที่จะบอกว่าคนที่ขัดเกลาจิตใจประสบความสำเร็จคนที่ไม่ขัดเกลาล้มเหลว ดังนั้นตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะ ละเลยไม่ได้เด็ดขาด ในการที่จะเป็นมุสลิมแสวงหาความรู้และการขัดเกลาจิตใจด้วยอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุม อัลฮัมดุลิลลาฮิอวัลันวะอาคิรอวะศอลาวาตุลลอฮิวะสลามุฮูอะลานบีฮิลกะรีมิลมุสฏอฟา วะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิอัลมุสตักมิลีนอัชชะรฟา อัลลอฮุมมัฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตอินนะกะซะมีอุนกอรีบุนมุญีบุดดะอวาตอัลลอฮุมะอันจิอิควานะนัลมุสตัฎอฟีนมินัลมุอ์มินีนฟีกุลลิมะกานอัลลอฮุมมันซุริลอิควานัลมุสลิมีน المستضعفين المظلومين في كل مكان. اللهم إنهم جياع فأطعمهم، وعطاش فاسقهم، وعراة فاكسهم، وضعفاء فقوهم، ومظلومون فانصرهم يا قوي يا عزيز. اللهم عليك بطاغية سوريا وزمرته من الكفار والمنافقين. اللهم أنجي المستضعفين من المؤمنين في أراكان من بين أيدي عباد الأوثان. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا تقبل منا أعمالنا في رمضان وتجاوز عما كان فيها من الزلل والنقصان. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.